ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Frosty Fox Channel นะคะพบกับดิฉัน Frosty นะคะ เป็นกระเทยคนเดิมนั่นแหละค่ะ วันนี้ดิฉันมากับกิจกรรมร้านค้าพเนจรนะคะ ซึ่งจะมีการอยู่สี่ skin ด้วยกันที่จะได้ในกิจกรรมนี้ ซึ่งฉันคิดว่าฉันจะไม่พาไปดูเพราะว่าฉันรำคาญเพราะมันช้าค่ะ ไม่ใช่หรอก ถ้าจำไม่ผิดจะมี skin ของ Tail skin True Spirit แล้วก็ Ari Kendo Club Violet Dark Legion แล้วก็อะไรเนี่ย Vera Steampunk นะคะ ทั้งสี่ skin นี้จะเป็น Limited Season สองตัวก็คือ Vera กับ Violet ส่วน skin สีเขียว Limited สีเขียวจะเป็นของ True Spirit ของนางเทลกับนางแอรินะคะ เขาว่ามันการันตีในหนึ่งร้อย skin ในหนึ่งร้อยคูปอง คือส่วนตัวฉันอยากได้ skin ของนางเทลคืออยากได้นานแล้วแหละ ตอนกิจกรรมมันมารอบก่อนไม่ได้ไม่ได้ทำอีกกิจกรรมตอนที่ skin มาครั้งแรกก็ไม่ได้ไม่ได้ทำตอนนั้นฉันยังไม่รู้เรื่องหอยเลยเลยค่ะ แต่คนส่วนใหญ่เขาอยากได้ตาลเชนอันนี้กัน แต่ฉันไม่ค่อยสนใจอะสิ่งเกมฉันหายไปไหนอะเออช่างมันเถอะ มาค่ะหนึ่งคูปองแรก ได้แล้วค่ะ โอ้เอฟเฟกต์สังหารฟองอากาศโอ้ฉันใช้เอฟเฟกต์ปกติอยู่แล้วค่ะ ถาวรด้วยอ๋อท่าเต้นฉันไม่ใช้ค่ะ มีแล้วอ๋อเอฟเฟกต์สังหารจอมปีศาจไม่ใช้ค่ะ เอามาทำไมเยอะแยะ คลังฉันเต็มแล้วค่ะ อะไรเนี่ย สติกเกอร์ซูก้าอ๋อหอย เอามาทำอะไรคะสติกเกอร์ บอกรักใคร บอกรักผัวอ๋อไวโอเลตบัตรเช่า Dark Legion นะคะ ฉันไม่อยากได้ ฉันอยากได้ถาวร อะไรเนี่ย เอฟเฟกต์วิ่งจอมปีศาจไม่เอา เอามาวิ่งไล่ตามผัวหรือไงคะ อ่า อีหอย อีหอยเกมกระตุก เอฟเฟกต์ว่าฟองอากาศ อืม จมน้ำตายซะอีดอก อุ้ยตาย ขออภัยคำหยาบค่ะ Oh my god skin ออกตั้งแต่ เท่าไหร่วะ ไม่รู้เลย เท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวนะ เออเหลือสามสิบหกคูปอง หนึ่งร้อยคูปอง หกสิบสี่คูปองค่ะ หกสิบสี่คูปอง skin ตานฉันออกแล้วนะ ดูสิ ฉันจะเอาให้หมดเหลืออยู่แค่ช่องเดียวนั่นแหละ คือมันไม่ได้ มันฉันรู้ว่ามันไม่ออกแล้วแหละ เพราะว่ามันออกของฝั่งทางนี้ไปแล้วเนาะ นั่นไงเห็นไหมอะไร สติ๊กเกอร์แอซิดจะแจ้ง แจ้งอะไร ฉันเป็นกระเทยเฉยๆเราจะมาแจ้งอะไร นี่ค่ะ ฉันเลือกจริงๆนะ True Spirit เป็น skin ที่ฉันอยากได้มาก แล้วก็อีก skin หนึ่งของนางที่ฉันอยากได้คือ Navy Navy Cadet อีก skin หนึ่งโคตรอยากได้เหมือนกัน เย่ สวยอะ มันเป็นเขียวๆอะ สวยดีฉันชอบ สวยดู สวยอยู่ อ่า อีหอยกดผิด นั่นแหละค่ะ สวยอยู่ที่แปลว่าไม่สวย โอเค ฉันไม่ชอบ skin นี้นะ ถึงถึงมันเป็นสีเหลืองๆแบบชุดชายกระโปรงสวยก็จริงนะ นี่ค่ะ True Spirit อ่ะอีหอยใส่สิ สวยดู เป็นผ้าคลุมเขียวๆ ไม่มีเอฟเฟกต์แหละ <laughs> นี่นี่นี่อีก skin หนึ่ง Navi Cadet เนี่ย skin นี้เขาอยากได้อะสวยดู โอเค โอเค ก็จบกับกิจกรรมของนางเทลอนาถไปแล้วนะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ Frosty ด้วยนะคะ ก็แชร์ให้เพื่อนๆดูนะคะ ดูกระเดยขี้บนนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ